สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะพามาเก็บข้าวโพดกันในสวนนะคะ วันนี้นะคะตุ๊กตามากับ คนเก็บข้าวโพด
สวัสดีครับ วันนี้จะเก็บข้าวโพดอีกนะครับ
<laughs> วันนี้ฝนจะตกแล้วค่ะ ต้องรีบเก็บข้าวโพด
ไม่ไม่อย่างนี้นะถูกถูก
อืม
ก็เก็บด้วยนะ
ให้ อันนี้ก็ได้ไหมนะ ฝักนี้ก็ได้ไหม
อันนี้นะ
ให้
ครับ
หรือว่าจะลองดูแกะเนื้อก่อนไหมนะแต่น่าจะได้นะ
อืม โอเค น่าจะได้นะคันคันที่เร็วก็มีเยอะ
อืม
เนื้อดีสวยดี
โอ้ใช่นะ สวยมากเลย สดด้วย
ได้ไหม
ให้ เก็บได้แล้ว อันนี้คือเก็บรอบที่สองแล้วนะเนี่ย <laughs> รอบแรก รอจนฝักแห้งเลย เพราะว่าไม่มีเวลามาเก็บ
แต่เล็กๆกว่านี้ อืม
อันนี้นะ
ดีมาก
มีมีไม่กี่ต้นแต่ก็พอให้ได้กินนะ <laughs> แต่พันธุ์ชนิดนี้ดีมากนะข้าวโพดข้าวเหนียว
ครับ
ประมาณสองเดือนก็ได้กินฝัก ฝักก็สมบูรณ์มากนะ
ครับ เป็นเล่นด้วย
ให้ ต้นแข็งแรงเพราะว่าฝนก็ไม่ค่อยได้ตก
อืม แล้วก็
ตกมั่งไม่ตกมั่ง
อีกหนึ่งน่าจะอันนี้ก็
<laughs> ลองดูเนื้อ
ลองดูสวยนะครับ
โอ้ใช่ พันธุ์แข็งแรงดีมากเลย
ครับ
วันนี้น่าจะเก็บเกือบหมดได้นะ <laughs> เพราะว่าอันนี้เก็บรอบที่สองแล้ว
อืมใช่ ฝนตกหน้าช่างมันเถอะน่าจะ
ใช่ จริงๆอยากปลูกเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าอากาศไม่ค่อยอำนวย
ใช่ บางกายแห้งมากด้วยเลือดแรง
เขามี มีช่วงนี้นะ อากาศฝนเริ่มพอจะมีฝนให้มั่งเนาะ
อืม
โอ้ยแป๊บเดียว เต็มกะละมังเลย เต็มกะละมังแล้ว อันนี้เราใช้กี่ห่อนะจางหนึ่งห่อไหม
อะไรนะ
ข้าวโพดเราใช้กี่ห่อเมล็ด
โอ้
หนึ่งห่อ
ครับ
หนึ่งห่อนี้น่าจะประมาณกี่ต้นนะอาจารย์
อ๋อ
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจนะ
นี่ไง
ไม่ค่อยนับนะ
นี่ไงอะไรจังนับต้นไหม อ๋อ นับต้นไม่ได้น่าลืมไปเพราะว่าปลูกหลุมละสามเม็ด
ใช่ สามสามสามสิบสามปีแต่ลูกละสามเมตร
เก้าสิบเก้าเม็ด
ประมาณหนึ่งร้อย
ประมาณประมาณหนึ่งร้อยเม็ด
ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเมล็ดในห่อนะ แต่ว่าชนิดนี้ดีคือทนแล้งดีมากเลยอะ
ที่ถึงไม่ต้องดูแลเลย
ใช่ ไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะเนี่ยปลูกแบบปลูกแบบธรรมชาติจริงๆ
โอ้โห
จังได้ไหมนะ กระมังไม่พอใส่แล้วนะ
อืมใช่
ตุ๊กตาคิดว่าเหลือนิดเดียว <laughs> เหลือเยอะนะ เดี๋ยววันนี้เราไปต้มข้าวโพดข้าวเหนียวกินกันดีกว่าค่ะ โอ้ เยอะนะแป๊บเดียวเต็มกะละมังเลยนะ
ครับ ครั้งแรกน่าจะได้ประมาณแบบนี้ด้วย
ใช่อันนี้เก็บได้สองครั้ง
ครับ ครั้งที่สอง หมดอายุแล้ว
<laughs> ยังไม่มีโอกาสไปซื้อเลยนะ
ใช่ใช่ ไม่แน่ใจมาได้หมดอายุแล้ว ใช่ได้หรือเปล่านะ ใช่ได้นะไม่ค่อยบอก
น่าจะได้นะ แต่ดีนะที่ฝนตกเนาะดิน
อืม
แลดูมีปุ๋ยเยอะอะ
ครับครับรู้รู้ดีกว่า
อันนี้ผักบุ้งใช่ไหมพ่อจัง
ใช่อันนี้ขอบคุณนะ
ให้ให้ แต่ว่าวิธีปลูกอันนี้คือวิธีแบบญี่ปุ่นหรือว่าอะไรก็ได้นะ
อะไรก็ได้ <laughs> วิธีสบายสบาย
อะไร อืม แต่ดินดีมากเลยนะเนี่ย ดินดำ อันนี้ปุ๋ยธรรมชาติเนาะ
ครับ
ใบไม้แห้ง
จากที่นี่ ปลูกผักคะน้านะ
ใช่ใช่ ดีดีนะ หมายว่าหนึ่งแปลงหมายมีผักบุ้งกับผักคะน้า <laughs> ปลูกแค่พอได้กิน ในครอบครัวนะ
อาจจะนะอาจจะอาจจะกินนะ
แต่ไม่แน่ใจว่าจะงอกหรือเปล่านะนี้เม็ดหมดหมดอายุ
หมดอายุแล้ว แต่นี่หน่อยนะ
อืม แต่น่าจะวันไหนมีโอกาสตุ๊กตาไปตลาดซื้อเมล็ดก็ได้นะ
อืม
แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ก็รู้แล้วมั้งว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นนะอาจารย์
ใช่ใช่ยังก็เข้าใจ
ว่าวันนั้นรกมากนะ
ได้ไหมนะ
ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่คนปลูกแล้วนะ <laughs> ฝนตั้งเขามาแล้วล่ะ
ใช่อันนี้วิธีสบายทำเร็วๆเลย
อันนี้ผักคะน้าใช่ไหม
ครับ อันนี้ก็หมดอายุแล้ว
<laughs> เก็บเมล็ดไว้จนหมดอายุ เพราะว่ารอฝนเนาะ
ใช่
ฝนไม่ค่อยตกเลย แต่ตอนนี้ก็นานๆตกแต่ว่าก็ พอได้นะ
อืมครับ
ดูหน้าคนปลูกหน่อยได้ไหมนะอาจารย์
ฮะ
ดูหน้าคนปลูกหน่อยได้ไหมนะ เป็นยังไง <laughs> หน้าตาดีหรือเปล่านะคนปลูก <laughs>
ได้เลย ได้เลยเตรียมผักกันอ่า ผักตุ้งไหม
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
แต่ว่าเสื้อทำงานมีกี่ตัวนะอาจารย์
สองตัว
<laughs> ไอ้สองตัวนี่คือชุดสองชุดนี่ใช้มาเป็นสิบปีแล้วนะ
ใช่ใช่
หมายว่ากี่คลิปกี่คลิปก็สีเหมือนกัน <laughs> แต่จริงๆคนละวันนะ แต่ตำลึงเขาไหนจะเอาไว้ก่อนไหมเอาไว้แค่ตรงนี้ไหม ตำลึง
ก็ได้กินก็ก็ได้
อืมเอาไว้แค่กินก่อนง่ายตอนนี้ฝนตก
อืม
ฝนตกยอดกำลังงามนะ ตำลึง ฝนตกกำลังชูช่อเลยได้ฝน เอาไว้ ลวกจิ้มน้ำพริก อร่อย ปกติบริเวณในบ้านเรานะมีแต่ต้นกะเพราขึ้นเยอะมากเลย ขึ้นเอง ดินดำดีมากเลยอะ ถ้าได้ฝนนะจะดิน จะเป็นดินดำที่แบบน่าปลูกผัก
ครับ
แต่ถ้าฝนไม่ตกนี่นะ
เค็มมากนะ
ไม่ต้องพูดถึงเลยขุดไม่ได้ <laughs> ขุดไม่ได้เพราะว่าเป็นดินลูกรังเนาะ เป็นดินลูกรังไข่ปลาพอปลูกพอจะปลูกผักได้ เวลาฝนตกแบบเหมือนมี ธาตุอาหารดีมากดิน บริเวณนู้น เป็นบริเวณที่เราถอนมันเทศไป
อ่ะ หนัง พระพระวันไหน
อืม ฝนตกหยุมหยิมนะเนี่ยไวจังได้ไหมนะ ฝนตกปล่อยๆได้ไหมนะ
ข้าวข้าวได้ยังไงก็ ใส่ เนาะ